Cold Steel, checkpoint five, two, over. Cold Steel, roger. Fire mission. Fire! Standing by. Rounds out! Rounds out! Rounds out!
ในคลิปนี้จะแนะนำต่อเรื่องการใช้แผ่นโปรเจคเตอร์หรือ พี หกสิบเจ็ด สักเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยการนำทางการหาตำแหน่งที่อยู่ตนเองกรณีคุณยืนอยู่พิกัดตรงนี้นะครับ พิกัดที่คุณยืนอยู่คือตรงนี้ เห็นไหม you are here ผมให้คุณยืนอยู่ตรงนี้สมมุตินะ คุณอยากจะหามุมว่าจากตรงที่คุณยืนเนี่ย ไปสู่ตำแหน่ง A เนี่ยคือบริเวณเนี้ยเนินเขาแห่งเนี้ย เนินอะไรครับ ใครอ่านชื่อเนินได้ ตรงนี้มันห้าร้อยใช่ไหม ห้าร้อยมานี่ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าหกห้า เนินห้าหกห้านะ เพราะว่าชั้นความสูงสตาร์ทที่ห้าร้อย อัพขึ้นไปทีละยี่สิบ เข้าไปตรงกลางหน่อยก็เป็นห้าหกห้า you are here คุณยืนตรงนี้มุมที่หมายอยู่ขวามือเดินห้าหกห้าเนี่ย ถ้าคุณเป็นนักเดินป่า เป็นนักสำรวจ คุณอยากจะทราบว่ามุมภาคอะไรที่คุณจะเดินไปจากตำแหน่งตรงนี้ไปตรงนี้ที่หมายอยู่ขวาแผ่น พี หกสิบเจ็ด หรือเครื่องมือวัดมุมจะต้องหันเครื่องมือวัดหรือสเกลวัดไปทางขวา แบบนี้นะครับ คุณเอาจุดของ พี หกสิบเจ็ด มาแตะตรงนี้ ก่อนหน้าคุณเขียนลากเส้นเส้นดินสอไปก่อนนะเหมือนเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับ สมมติว่าเป็นดินสอ แล้วคุณก็อ่านมุม มันสตาร์ทที่ศูนย์ไปตรงที่มุมยี่สิบเก้าแสดงว่าจากจุดที่คุณอยู่ไปเนินห้าหกห้าเนี่ยทำมุมภาคเท่ากับ ยี่สิบเก้า องศานะ เห็นไหมฮะ ถ้าจะอ่านมุมมิลเลียม อ่านค่าได้ห้าสองศูนย์มิลเลียม เพราะว่าขีดนี้มาที่นี่ห้าร้อยตรงนี้หกร้อย ตรงนี้ขีดนี้ก็เป็น ที่สองทีละยี่สิบ ของแผ่น พี หกเจ็ด ก็จะคล้ายๆกันอ่านมิลเลียมได้เช่นกัน แต่เรา ปฏิบัติภารกิจเหมือนทหารราบแล้วก็ เราจะอ่านแต่มุมองศาถ้าคุณเป็นนักเดินป่าคุณอ่านแต่มุมองศาก็เพียงพอ คุณจะ navigate ตัวเอง ไปที่หมาย A เนี่ย คุณจะต้องเดินด้วยมุมภาคยี่สิบเก้าองศาหรือคุณเป็นทหารคุณอยากจะยิงเครื่องยิงหนัก คุณจะขอปืนใหญ่คุณก็ต้องบอกว่าจากตำบลที่คุณอยู่เนี่ยไปหาเนินแห่งเนี้ยคือมุมภาคยี่สิบเก้าองศาส่วนระยะคุณก็วัดเอา นะครับ ไอ้ส่วนการแปลงมุมอาซิมุตก่อน ค่อยนำไปใช้กับเข็มทิศถ้าเป็น แผนที่ ที่มีมุมทิศเหนือกริดกับทิศเหนือแม่เหล็ก ทิศเหนือจริงทางห่างจากกันที่ผัง declination เนี่ยคุณต้องไปแปลงค่า เปลี่ยนจากโลกของแผนที่กลายมาเป็นโลกของเข็มทิศแต่คุณอยู่ประเทศไทยผมสังเกตดูว่า ความต่างของมุม จี เอ็ม หรือมุม ผัง declination เนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมากเว้นแต่คุณจะเดินเป็นระยะอนันต์ จาก A ไป B เนี่ย สมมติว่าเส้นอย่างเงี้ยมันทำมุมยี่สิบเก้าใช่ไหม แต่ถ้าเป็นทิศเหนือแม่เหล็กเนี่ยอันนี้ทิศเหนือกริดนะได้ยี่สิบเก้าคือทิศเหนือของเส้นเส้นกริด จากทิศเหนือของไม้โปรเทคเตอร์ พี หกเจ็ด นั่นแหละแต่ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย ผมเอา เข็มทิศวัดมันได้ กลับได้ ยี่สิบเก้าจุดห้า มันก็ต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะเวลาคุณมาถึงตรงเนี้ยคุณก็มองหาเอาสมมติคุณต้องมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหมือนอานนท์บอก get to the chopper คุณก็แค่มองหาเอามันไม่ได้พื้นที่ใหญ่โตอะไร เว้นแต่ระยะจากตรงเนี้ยไปหา A เนี่ยระยะยาวเป็น มากมายอ่ะมันจะทางห่างออกจากกันเรื่อยๆระหว่างกิจแม่เหล็กกับกิจ ทิศเหนือกิจกับทิศเหนือกิจแม่เอ่อกับทิศเหนือแม่เหล็กมันจะไปทางที่ระยะอนันต์ปลายทาง เพราะประเทศไทยเนี่ยมันมีช่วงต่างนิดหน่อยอันนี้ฟังเฉยๆนะครับไม่ต้องไปงงเพราะว่าผมไม่ได้จะพอยต์ตรงนี้มันมันซับซ้อนแล้วก็ ไม่รู้เรียนมาทำไมเหมือนกันนะแต่ผมเอาวิธีใช้งานจริง สำหรับประเทศไทยนะ คุณวัดมุมภาค ด้วย ไม้โปรเทคเตอร์ได้คุณก็เอาไปใช้กับเข็มทิศได้เลยแต่ถ้าคุณไปเมืองนอกคุณอย่า เอาไม้โปรเทคเตอร์มาวัด แล้วเอาไปใช้ได้เลยเพราะ แผนที่มัน มันมีความต่างของผัง declination หลายองศา นะครับไม่ควร ใช้ไม้โปรเจคเตอร์วัดแล้วก็มาบอกยี่สิบเก้าองศาแล้วก็เอาเข็มทิศมาตั้งเดิน อย่างนี้คุณหลง นะถ้าเป็น ยิ่งถ้าคุณไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณจะพบว่าผัง declination ในทางห่างจากกันมากมายแต่สรุปในประเทศไทย ง่ายๆวัดด้วยกริดแบบนี้คุณก็วัดด้วย คุณก็ใช้เข็มทิศ ได้เช่นเดียวกันคุณวัดได้ยี่สิบเก้าองศาบนแผนที่คุณก็ตั้งเข็มทิศที่ยี่สิบเก้าองศาก็ได้นะ แต่ถ้าจะเอาให้ละเอียด ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ ไม้โปรเจคเตอร์เลยใช้เข็มทิศวัดล้วนๆเลยแต่จะต้องวางแผนที่ถูกทิศก่อนซึ่งจะสอนในคลิปต่อไป มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีจะไปเรื่องต่อไป อ่านี่ที่ผมพูดเห็นไหม บริเวณนี้ หัวศรผ่าซีก magnetic north ทิศเหนือแม่เหล็ก สิ่งที่คุณจะต้องจำหัวลูกศร ผ่าซีกอยู่ตรงไหนอยู่ที่ด้านล่างของแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น คุณจะต้อง เปลี่ยนโลกของเข็มทิศกับโลกของแผนที่ให้มัน merging หรือผสมผสานกัน นะถ้าคุณจะใช้เข็มทิศนำทางเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะเข้าโหมด Navigator เนี่ย คุณเอาขอบเข็มทิศมาแตะ แบบนี้ ที่บริเวณ หัวลูกศรผ่าซีกหรือภาพนี้ก็ได้ แตะแล้วทำยังไง ดูภาพซ้ายก่อนครับ นะ คุณวางแผนที่ลงกับพื้น การวางแผนที่ถูกทิศนะวางแผนที่ลงกับพื้นดินหาหินหาอะไรทับสี่มุมของแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น หลังจากนั้นขั้นที่สองนะขั้นที่สองคุณเอา เข็มทิศ Lensatic มา คุณเอาเข็มทิศ Lensatic มา เอาขอบด้านซ้ายของมันเนี่ยมาทาบ กับ เอ็ม เอ็น ทุกแผนที่จะเขียนไว้เลย Magnetic North คุณไม่ต้องมาจำเหมือนผมก็ได้คุณเห็นหัวลูกศรผ่าซีกอยู่ไหนเอาขอบเข็มทิศไปทาบหลังจากนั้น คุณเริ่มหมุนเห็นศรไปซ้ายไปขวาสีแดงไหมครับ คุณก็เริ่มหมุน โดยที่ หมุนไปไหนหมุนไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วแต่จะ อันไหนจะใกล้กว่ากัน หมุนไป จนกว่า นี่สำคัญนะครับดัชนีสีดำอยู่นี่นะ หัวลูกศรที่เหนืออยู่นี่นะไปคนละทางใช่ไหม คุณหันมัน ทั้งสองชิ้นเนี่ยทั้งแผนที่หนึ่งชิ้นเนี่ย ไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้จนกว่ามันมาเกิดภาพเนี้ยมันทาบไปในชิ้นเดียวกัน นึกออกไหมหัวลูกศรทิศเหนือกับดัชนีดำเป็นชิ้นเดียวกันส่วนไอ้ พายน้ำข้างบนมันจะอยู่ไหนก็ช่างแม่มัน ผมไม่ได้ไปใส่ใจไอ้นี่มันหมุนแก๊กแก๊กแก๊กมาทาบทีหลังได้ มันไม่ได้เป็นประเด็น นะเอาใหม่ หนึ่งวางแผนที่ ลงกับพื้น เอาหินทับสี่มุมสอง มองหาครึ่งของ arrow เนี่ย เอ็ม เอ็น เนี่ย สามเอาขอบเข็มทิศมาทาบที่ เอ็ม เอ็น สี่ หมุนแผนที่กับเข็มทิศไปพร้อมกันอย่าให้ไอ้เข็มทิศหลุดออกจาก เอ็ม เอ็น นะขณะหมุนน่ะเน้นนะ จนกว่าคุณจะมาเจอภาพนี้ ดัชนีดำอยู่นี่หัวหัวลูกศรที่ไหนอยู่นี่คุณหมุนมาให้มันเป็นภาพเนี้ย นี่คือคุณวางไปที่ถูกทิศแล้ว ไอตอนที่หมุนเนี่ยก็ เอาหินออกก่อน นะ เท่านั้นเองวางไปที่ถูกทิศได้ปุ๊บ จากนั้น คุณอยากจะหา ตำแหน่งบนโลกภูมิประเทศ คุณใช้การมันได้เลย นะคุณวัดมุมได้เลยแล้วแผนที่ที่หมุนถูกทิศแล้วคุณหาหินทับไว้ ล็อกมันตรึงมันกับพื้นดินนั่นแหละ นะอย่างเช่นว่า คุณอยากจะ ทราบตำแหน่งตัวเอง แก้ไขคุณอยากจะ ใช้ เข็มทิศ วัดมุมภาคทิศเหนือคุณอยากจะใช้เข็มทิศ หาตำแหน่งที่อยู่ตนเอง ก็ทำได้ หลังจากนี้ นะครับ ในภาพนี้นะ ในภาพนี้ สำหรับผมจะอธิบายภาพแรก กรณีคุณไม่ทราบตำแหน่งตัวเองคุณจะหาตำแหน่งตัวเอง แต่ในภูมิประเทศเนี่ยคุณสังเกตว่ามันมี เนินเขาอยู่สองลูก มันมีเนินเขาอยู่สองลูกนะเหมือนในภาพนี้นะครับ เนินเขาที่หนึ่งเนินเขาที่สอง นะในแผนที่ก็จะมีก้นหอยสองอัน ชั้นความสูงได้เรียนมาแล้วในคลิปก่อน คุณก็ล้อมันวะจะวางไปที่ถูกทิศคุณก็ล้อตามนี้ก็ได้แต่มันยังไม่ละเอียดผมแนะนำให้วางไปที่ถูกทิศแบบที่บอกมันจะละเอียดกว่า หลังจากนั้นคุณอยากจะทราบว่าตำแหน่งตัวเองอยู่ตรงไหน นะคุณวางไปที่ถูกทิศแผนที่มันจะล้อกับภูมิประเทศจริง คุณวางแผนที่ให้ถูกทิศได้สำเร็จแผนที่มันจะล้อกับภูมิประเทศจริง ทิศเหนือกิจจะ transforming หรือแปลงร่างกลายไปเป็นทิศเหนือแม่เหล็กแล้วเพราะคุณได้ใช้เข็มทิศเป็นตัวปรับใช่ไหม พอคุณเห็นที่หมายที่หนึ่งเนินเขานี้ กับที่หมายที่สองคุณจัดการที่หมายที่หนึ่งก่อนโดยการ วัดมุม คุณยืนวัดมุม การเล็งต่อที่หมายและวัดมุมอย่างไรนั้นไปดูในคลิป การใช้เข็มทิศวัดมุม ที่หมายข้าศึกหรือที่หมายใดๆกรณีเขาที่หนึ่งคุณวัดมุมได้มุมสองเก้าห้า นะ จากนั้นคุณเอาปลายของเข็มทิศเนี่ยไปจิกที่ยอดเขา นะจากนั้นคุณหัน ท้ายเข็มทิศเนี่ยจนเจอดัชนีสีดำเจอกับเลขสองเก้าห้าที่บริเวณนี้ ไอ้ส่วนแอโร่นี่จะไปยังไงก็ช่างหัวมันนะไม่ต้องไปใส่ใจคุณดูดัชนีดำกับเลขแดงเนี่ย ให้ได้สองเก้าห้าโดยไอ้ตรงเนี้ยจะต้องอยู่ที่เดิมตลอดเวลา จากนั้นคุณขีดเส้นปื๊ดเป็นเส้นที่หนึ่ง จากนั้นคุณดู ที่หมายที่สองที่คุณเห็นในภูมิประเทศ เฮ้ย มันมีเขาเตี้ยกว่าอันนึงนี่ว่า คุณก็ต้องวัดมุมจากจุดที่คุณยืนเนี่ยไปหาเนินเขาลูกที่สอง ปรากฏว่า คุณอาจจะวัดมุม ในเนินเขาลูกที่สองได้ เป็นมุมอะไรดี เดี๋ยวผมขออ่านหน่อย แก้ไขนะมุมมุมภาคเนินเขาลูกที่หนึ่งทางซ้ายเนี่ย เป็นมุมสองหนึ่งศูนย์ ดัชนีดำอยู่ที่สองหนึ่งศูนย์ส่วนเนินเขาลูกที่สองอ่านมุมภาคได้ สองเก้าห้า ทุกครั้งที่คุณอ่านมุมภาคเสร็จ คุณ ทำเหมือนกับไอ เนินเขาลูกที่หนึ่งคุณเอาปลายเข็มทิศฉากเนี่ยไปแตะเนินเขาลูกที่สองบนแผนที่ แล้วก็ให้ตรงเนี้ยอยู่ที่เดิมตลอดแล้วหมุนฐานมันหมุนไปจนกว่าจะเจอ มุมภาคที่คุณอ่านได้ความเป็นจริงที่คุณยกเข็มทิศเล็งใส่ยอดเขาเนี่ยคือมุมสองอะไรสองเก้าห้านะ ในแผนที่ก็ต้องอ่านได้สองเก้าห้านึกออกไหม เล็งภูเขาได้สองเก้าห้าด้วยเข็มทิศ เมื่อมาวางแผนที่สุดคิดแล้วคุณก็หาสองเก้าห้าเหมือนกันบนแผนที่ โดยเอาไอ้เนี้ยปลายเนี้ยไปจิกใส่ ที่ เนินลูกที่สองเนี่ยแล้วหมุนให้เจอสองเก้าห้า ส่วนตรงนี้ ตอนแรกคุณวัดมุมบนบนภูมิประเทศเนี่ยคุณวัดได้สองหนึ่งศูนย์คุณก็เอาขอบเข็มทิศมาจิกที่เนินเขาแล้วก็หมุนไปจนกว่าดัชนีดำจะเจอมุมอะไร สองหนึ่งศูนย์คุณบันทึกสองค่านี้ลงบนกระดาษ นะ หลังจากนั้นคุณขีดเส้นสองเส้น เส้นที่หนึ่งคือเนินเขาลูกที่หนึ่งมาหาที่ใดที่หนึ่งในภูมิประเทศ ตรงส้มๆเนี่ยนะ เส้นที่สองไอ้เนินเขาลูกที่สองคุณก็ตีเส้นมา เมื่อเส้นทั้งสองเส้นเนี่ยมาตัดกับบนแผนที่นั่นคือตำแหน่งที่อยู่ของคุณ พอเข้าใจไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ใครสงสัยเรื่อง การหาตำแหน่งที่อยู่ตนเอง ให้สอบถามมา ผมยังไม่ได้พูดถึงการเล็งสกัดกลับ คุณจะเล็งสกัดกลับก็ได้ แต่ผมไม่ได้เล็งสกัดกลับ เพราะว่ามันจะต้องกลับเข็มทิศจากตรงนี้มาตรงนี้นะคุณต้องเอาฐานตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ หรือคุณจะไม่กลับ คุณจะแปลงค่า แล้ววัดจากตรงนี้มาตรงนี้ เอาร้อยแปดสิบ ถ้าไม่ถึงร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบไปบวก ถ้าเกินร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบไปลบ อันนั้นมันจะยุ่งยากสำหรับคุณ นะ เราเป็นทหารก็พยายามลดขั้นตอน ง่ายไวประสบความสำเร็จเหมือนกัน คือใช้เข็มทิศนี่แหละตีมาเลย ตีเส้นมาเลย ตีเส้นมาเลย หลังจากวัดมุม ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย